พระธาตุพนมค่าล้ำ วัฒนธรรมหลากหลาย เรณูภูไท เรือไฟโสภา งามตาฝั่งโขง สำนักงานที่ดินจังหวัดนครพนม สังกัดกรมที่ดิน กระทรวงมหาดไทย ตั้งอยู่บนถนนอภิบาลบัญชา ตำบลในเมือง อำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนม มีพื้นที่รับผิดชอบ 2 อำเภอ คือ อำเภอเมืองนครพนม และอำเภอปลาปาก มีปริมาณเอกสารสิทธิ์ทั้งสิ้น 178,529 ฉบับ มีประชาชนมาใช้บริการ 25,310 รายต่อปี และจัดเก็บรายได้เข้ารัฐมากกว่า 108 ล้านบาทต่อปี
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา สำนักงานที่ดินจังหวัดนครพนม ได้มุ่งมั่นยกระดับการให้บริการ โดยนำนโยบายของกรมที่ดิน และมาตรฐานการให้บริการของศูนย์ราชการสะดวก มาเป็นแนวทางในการพัฒนา โดยยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง มีข้าราชการและลูกจ้างรวม 53 คน มีภารกิจเกี่ยวกับการรังวัดทำแผนที่ การจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรม การออกหนังสือแสดงสิทธิในที่ดิน การจัดที่ดินให้กับประชาชน เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา โดยไม่หยุดพักกลางวัน การเดินทางมีความสะดวก ที่ทำการสำนักงานที่ดินมีการออกแบบให้มีความสะดวก สบาย สะอาด ร่มรื่น มีสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครบครัน มีการออกแบบผังงานที่ง่ายและสะดวกต่อการใช้บริการ มีป้ายบอกทิศทางและตำแหน่งในการเข้าถึงจุดให้บริการอย่างชัดเจน มีจุดประชาสัมพันธ์เพื่อให้คำปรึกษาแนะนำ คัดกรองเอกสารและจ่ายบัตรคิว มีระบบคิวบริการแบบอัตโนมัติ สามารถตรวจสอบลำดับคิวผ่านโทรศัพท์มือถือ มีจุดประเมินความพึงพอใจของผู้รับบริการ มีการติดแถบเตือนให้ระมัดระวังในพื้นที่ต่างระดับ ออกแบบสถานที่ที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุ มีห้องน้ำที่สะอาดเพียงพอและปลอดภัย มีการกำหนดพื้นที่ห้ามสูบบุหรี่ และพื้นที่เขตสูบบุหรี่เป็นการเฉพาะ มีการจัดทำแผนลดใช้พลังงาน และการประชาสัมพันธ์รณรงค์ รวมทั้งเน้นย้ำในการประชุมประจำเดือนทุกเดือน สำรวจความต้องการของผู้ใช้บริการใน 6 ประเด็น แล้วนำผลสำรวจมาวิเคราะห์เพื่อออกแบบปรับปรุงการให้บริการ มีการกำหนดจุดบริการและลำดับขั้นตอนการทำงานที่ง่ายต่อการใช้บริการ มีการจัดทำหนังสือแจ้งเตือนให้ผู้รับบริการมาดำเนินการในงานที่ไม่แล้วเสร็จในวันเดียว โดยผู้รับบริการสามารถนัดวันเวลาที่สะดวกได้ด้วยตนเองผ่านระบบ EQLand หรือทางโทรศัพท์
กำลังทำอะไรอยู่คะ ทำรายการ
แสดงว่าแอป EQ Land นี่คือตอบโจทย์กับประชาชนผู้รับบริการมากที่สุดนะคะ
ใช่ครับ ดีมากเลยครับผม
รวมทั้งแจ้งเตือนวันและเวลานัดรังวัดให้ผู้ขอทราบล่วงหน้า เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนวันนัดรังวัด 1 สัปดาห์ด้วยระบบ SMS มีการให้บริการในรูปแบบออนไลน์ สามารถใช้บริการได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านระบบ Smart Land Application One App เพื่อประชาชน รวมเรื่องที่ดินไว้ในแอปเดียว รวม 18 รายการ ตรวจสอบตำแหน่งที่ตั้งแปลงที่ดิน ราคาประเมินที่ดิน และการเดินทางไปยังแปลงที่ดินด้วยตนเองผ่านระบบ Land Map ตรวจสอบประกาศสำนักงานที่ดินผ่านระบบ e-Land Announcement ชำระเงินค่าใช้จ่ายในการรังวัด ด้วยระบบการชำระเงินกลางภาครัฐ โดยสามารถชำระผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสธนาคาร ตู้ ATM เน็ตแบงก์หรือโมบายแบงกิ้ง โดยประชาชนไม่ต้องเดินทางมาติดต่อที่สำนักงานที่ดิน ส่งผลให้ประหยัดเวลาและลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางของประชาชน ให้บริการตรวจสอบหลักทรัพย์ ขอภาพลักษณ์เอกสารสิทธิ์ และขอหนังสือรับรองราคาประเมินที่ดิน ผ่านระบบ LandFax ได้ทุกสำนักงานที่ดินทั่วประเทศ ในการให้บริการประชาชนในสำนักงานที่ดิน ให้บริการด้วยระบบเทคโนโลยีสารสนเทศที่ดินระยะที่ 2 ที่สามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับหน่วยงานภายนอกและภายในสำนักงานที่ดินได้อย่างครบวงจร ในการรังวัดที่ดินได้นำระบบการรังวัดด้วยดาวเทียมแบบจลน์ RTK GNSS Network ที่มีความแม่นยำสูงมาใช้ในการรังวัด มีระบบการรับชำระเงินค่าธรรมเนียมในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ผ่าน QR Code บัตรเดบิตและบัตรเครดิต รวมถึงมีช่องทางการให้คำปรึกษาแนะนำหรือสอบถามปัญหาผ่านระบบ LINE @ที่ดินนครพนม และมีระบบการนัดจดทะเบียนและจองคิวนัดรังวัดล่วงหน้าผ่านระบบ EQLand ในการปฏิบัติงานให้บริการมีการติดตาม และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันของบุคลากร ทั้งในการปฏิบัติงานประจำวัน และในการประชุมของสำนักงานที่ดินประจำเดือน เพื่อให้การบริการมีการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง และเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ มีนวัตกรรมการบริการได้แก่แผนที่ท่าทรายในระบบ Google Map ศูนย์ประนอมข้อพิพาท รับโฉนดแบ่งแยกพร้อมแจ้งราคาประเมินที่ดิน สำนักงานที่ดินจังหวัดนครพนม มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนาปรับปรุงการให้บริการ ให้ประชาชนได้รับการบริการอย่างมีประสิทธิภาพ สะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย ด้วยบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ และมีจิตสำนึกในการให้บริการ สู่การเป็นศูนย์ราชการสะดวก